นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน สี่ เดือน เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ เงื่อนไขข้อที่สาม พรรคประชาชนยืนยันที่จะไม่ร่วมรัฐบาล และทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยให้คุณแพทองธารชินวัตรจะต้องพ้นจากตำแหน่ง ผมและพรรคประชาชนได้ยืนยันมาโดยตลอดว่า คุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในประเด็นที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือมาตรฐานทางจริยธรรมนั้น เป็นเรื่องที่ไม่มีหลักเกณฑ์ทางกฎหมายที่ชัดเจนแน่นอนตายตัว อีกทั้งในเรื่องนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เกิดการใช้ดุลพินิจตามอำเภอใจของผู้มีอำนาจ จึงไม่ควรถูกวินิจฉัยชี้ขาดโดยศาลรัฐธรรมนูญ ในกรณีนี้พรรคประชาชนเห็นว่าคุณแพทองธารชินวัตรจะต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง ด้วยการลาออกหรือยุบสภาให้ประชาชนได้ตัดสิน ผ่านคูหาเลือกตั้งไปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามในวันนี้เมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้ออกมาแล้ว ซึ่งมีผลเป็นที่สิ้นสุดทำให้สภาผู้แทนราษฎรจำเป็นที่จะต้องมีมติในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ พรรคประชาชนเห็นว่าด้วยสถานการณ์ของประเทศในขณะนี้ รัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารประเทศได้ จะต้องเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ มีความชอบธรรมทางการเมือง อีกทั้งจะต้องเป็นรัฐบาลที่ใช้อำนาจในการแต่งตั้งทีมผู้บริหารที่เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง มากกว่าการแต่งตั้งบุคคลที่เกิดจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ทางการเมือง แต่ด้วยเงื่อนไขที่ถูกระบุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันทำให้รัฐบาลที่จะมีคุณสมบัติดังกล่าว ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จากองค์ประกอบของสภาผู้แทนราษฎรในชุดนี้ ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศในขณะนี้ จึงเป็นการสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ ที่มาทำหน้าที่ยุบสภา และจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยเร็วในกรอบระยะเวลาที่เหมาะสม ด้วยเหตุนี้พรรคประชาชนในฐานะเป็นพรรคการเมืองที่มีเสียงมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎร จึงถือภารกิจในการผ่าทางตันทางการเมือง โดยอาศัยกระบวนการและกลไกในรัฐสภา คือการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ในการทำหน้าที่ยุบสภา เพื่อป้องกันมิให้มีนายกรัฐมนตรี ที่เคยเป็นอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหาร หรือนายกรัฐมนตรีคนนอกเข้าสู่อำนาจได้ โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคน พร้อมเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือน นับตั้งแต่ที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่สองครับ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องไม่เกินไปกว่า วันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป เงื่อนไขข้อที่สาม พรรคประชาชน ยืนยันที่จะไม่ร่วมรัฐบาล และทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อไป โดยจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่ และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชน ไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีนี้ครับ จบการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการขออนุญาตตอบคำถามสื่อมวลชนได้เลยครับ
มองผลที่ออกมา อย่างแรกครับเป็นบวกหรือเป็นลบอะครับ
ผมไม่คิดว่าเป็นบวกหรือเป็นลบใดๆนะครับต่อพรรคประชาชน ครับผมคิดว่าสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่งณตอนนี้ก็คือในเรื่องของการทำให้ประเทศเดินหน้า ก็คือการที่จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยเร็ว นะเพื่อที่จะได้มีรัฐบาลชุดใหม่ที่มีความชอบธรรมในการเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับประเทศยังไม่ได้มีการตกลงใดๆอย่างเป็นทางการ นะครับไม่ว่าจากพรรคการเมืองใดก็ตาม นะครับซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราเองก็ได้แถลงจุดยืนไปนานแล้วแล้ววันนี้เนี่ยก็ออกมาแถลงในการยืนยันจุดยืนอีกหนึ่งครั้งนะว่าพวกเราไม่ร่วมรัฐบาลและพร้อมที่จะใช้เสียงของเราทุกเสียงกลไกทุกอย่างที่เรามีในสภาเพื่อผ่าทางตันให้กับประเทศ ดังนั้นณตอนนี้ ถ้าพรรคใดๆก็ตามไม่สามารถที่จะรวมเสียงข้างมากในการตั้งรัฐบาลได้ นะครับก็ถึงจะต้องมาขอเสียงนะครับสนับสนุนจากพรรคประชาชนโดยที่เราไม่ร่วมรัฐบาลก็ต้องยอมรับเงื่อนไขทั้งสามข้อที่ผมได้แถลงไปเมื่อสักครู่ได้ครับ
ตอนนี้เองก็มีกระแสข่าวว่าคุณอนุทินนะครับกำลังจะมาที่พรรคเนี่ยมีการติดต่อหรือประสานงานเข้ามาหรือยังครับ
ก็ยังไม่ได้มีการตกลงอย่างเป็นทางการนะครับใดๆซึ่งผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าความตั้งใจของคุณอนุทินนะครับที่จะเข้ามาพูดคุยเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ได้แถลงเรื่องของเงื่อนไข นะครับในการตั้งรัฐบาลที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการยุบสภาโดยเร็วไปแล้วนะครับก็เชื่อว่า ทุกๆพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคใดก็ตามนะครับถ้าไม่สามารถรวมเสียงข้างมากได้จำเป็นต้องมาใช้เสียงของพรรคประชาชนก็ต้องยอมรับเงื่อนไขที่ผมได้แถลงครับ